อ่ะพักกันอย่างก่อนเนี่ยลุงพูน
นี่คือหญ้าตดหมา
ยาตก เตาแห้ง
ใจอันนี้พาซี่นูเปีย สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ลุงพูน
สวัสดีค่ะ
channel ช่องไอ้เนาะ
แมงวัน
โอ้ใช่ครับ
แมลงวันค่ะลุงพูน
เมาเล่นอยู่นะสวัสดีอย่างเป็นทางการครับผมวันนี้มีเมนูเด็ดครับผมเด็ดลูกต้นมาเลยนี่นะ
เจ้า มีไหนอ่ะ
นี่
อ๋
เมนูเด็ด
อนี่ใส่ฮาอยากกินอันนี้
เด็ดลูกต้นอ่ะ
ยาวขนาด
อันนี้คือ เนี่ยครับเราจะทอดหมูน้ำปลา นี่มันก็
ใส่ฮาชอบกินขอลุงพูนทอดหมูไอ้ทอดหมูสามชั้นน้ำปลา
หมูสามชั้นน้ำปลาให้กินนี่หว่า
กินหน่อยอ่ะ
ครับ
3 เดือนละยังไม่ได้กินเถอะ
แต่ลุงพูนนะนี่ดูดิดูดิ
ส้ม ลุงมันโคมอินนะฮูก็เคี้ยวมันเป็นได้ เหมือนมันจะเกี้ยวอย่างมาได้เลย เพราะตะกี้จดมะม่วงไปแล้วไง
อ้าว
กินมะม่วงไปแล้ว
จดมะม่วงคือ
กินไปแล้ว
กินไปแล้วครับ
จดไปละก็คือกิน
ไม่ใช่จดแบบนี้นะครับ
กินไปแล้ว
วันนี้เราจะมาตำมะพร้างหรือว่าตำมะปรางนะครับ
ค่ะ
ใส่น้ำอ้อยแล้วก็ทอดหมูสามชั้น
หมูสามชั้นหมูสามชั้น
ทอดน้ำปลานะครับ
เอากินกำดูวะกินโชว์
มันได้อันนี้ได้ หมูมันไม่เชื้อฮุกอ่ะ
ใช่ป่ะ
เจ้เหมือนงัวเจ้เหมือนควาย
เนี่ยว่ะ
ควายเชื้องัวควายนี่เชื้อนักกว่าป่ะ แล้วผมมีเมนูเด็ดแถมเมนูนึงครับนั่นก็คือนี่เรา
ไอ้อย่าง ไอ้อย่างนั้นอ่ะ เตาแห้ง
ใจอันนี้พาซี่นูเปีย
เป็นลากผ้าสบายไว้เปียมาทอดค่ะ
โอ้ไข่น้ำของนี่วะเมื่อเอาเนี่ยได้กินกับหมูนะ
ไคน้ำโขง
โอ้ยพอยังสาดอ่ะนะ โอ้ ดู อันก็ อันนี้สีมันอาจจะเปลี่ยนไปแล้วนะครับเพราะว่ามันนานเหลือเกินประมาณสักเดือนกว่าๆแล้ว เปิดเอาทอดว่ะสะฮะ เคยกินก็ครับ
เกยอ่ะ
ท่านผู้ชมอ่ะหลายคนอาจจะได้กินแล้ว
กินเหมือนกระดาษสาเลยค่ะ กระดาษสาเหมือนก็
อ๋อ
เหมือนกระดาษสาเลยนะ
คุณว่ากินเหมือนขี้ไข่คู่ <laughs> เดี๋ยวเราจะเอาทอด
เหมือนขี้ช้างเลยอ่ะ
<laughs> โอ้ คือมันเป็นเตานั่นแหละครับเตาแห้งนะครับ
มีกลิ่นอยู่นะ
ไม่กิน
กลิ่นเหมือนขี้ช้างเลยค่ะใส่ฮาดมขี้ช้างมาละ
ว่าไปเลย
เหมือนลองสูดดมแต่
มันสูดดมมาได้
นะลุงมูลยังมากล้าเลย
เวลาถ้ามันทอดแล้วมันจะหอม
อันกลางแล้วมันทอดแล้วลูกสำเร็จรูปแล้วลูกแต่นี่มันยัง
อันนี้มันดิบ
ดิบอยู่ยัง
มันก็เหมือนเตาดิบนั่นแหละ
ก็เหมือนป่าแห้งแบบเนี้ยยังมีกลิ่นข้าวกินอย่างอยู่มันก็เข้าใจกัน แต่ว่า
ใช่ <laughs> ไปเดี๋ยวผมขอลงมือผ่ามะปรางแล้วก็ตำมะปรางแล้วก็เดี๋ยวผมจะทอด
น้ำมนต์ เออ
หมูสามชั้นทาน้ำปอดทอดน้ำปลา
อืม อืมเมาจ้าอยู่ฮะน่ะได้ยินเสียงหรือยัง
มาแล้วครับ
กะลึง
หมูทอดน้ำปลาเจ้าพายุ
กะลึง
อ่ะอย่างเวลาถ้าฝนมากับเจ้าพายุหมดนะ
ถ้าฟ้าฮ้องเมื่อใดสายงานหล่นขึ้นมาแล้วเนอะคลิปแล้วแล้วจ้างมาเด้อ
<laughs> ขี้กลัวครับผม
เข้าใจแน่
เปิงเป็นลูกตะเลินนะไป
<laughs>
นี่ออกนะครับ ดูหนังไปตัวทำไปตัวโอ้อย่ามาม่วนแต่
พระจายนะมันถึงขนาดละเจ้าชู้ตั้งแต่สมัยโบราณ
<laughs> โอ้มาเกี่ยวกันมาเกี่ยวกันทำกับข้าวก็ทำไปเดี๋ยวคุณ
ดูหนังแล้วอินเนี่ย
จะไปอินในหนังครับ
มันเยอะมันเยอะแล้วปะ
<laughs>
ไปเปียกันอ่ะโอ้ยเปียมา
ฮั่นขาลึงขาลึงละ
เปียมาช่วยกันเดี๋ยวฝนจะตกแล้ว
เดี๋ยวฝนจะตกแล้วอ่ะ สวัสดีครับคุณเปี้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามีเมนูเด็ดอุ้ยเปี้ยเด็ดลูกประโคมาผมบอกอุ้ยเปี้ยไปมัดผมเหมือนตะไว้วะ
ฮะ
เก้าผมอ่ะ
ไปมัดผมเหมือนตะไว้วะ
เก้าผมสวยๆอ่ะเก้าผมน่าสวยดี
เก่าผมมือยายนางนะ
เก้าผม
ยายเก่าหือยา
อ๋อ นี่ตอนนี้น้ำมันเขาก็ได้ที่แล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาหมูสามชั้นและที่เราล้างเสร็จแล้วนะครับ ล้างน้ำเกลือแล้วก็ล้างน้ำส้มสายชูครับ
มันถึงตั้งแต่สมัยยุคโบราณแล้วนะ
อ๋อกะ
ประจายนี่นะ
มันมาเกี่ยวกันอันนั้นหนังกับหนังกะโอ้ยเนาะอาหารก็อาหารไม่เกี่ยวกัน จะไปอิน
ดูแล้วอินเลยนะ
ไหนเอาโทรศัพท์มากำปือให้กันมา <laughs> เดี๋ยวผมขอตัวทอดอันนี้ก่อนเนาะ อ๋อหมูเริ่มเหลืองแล้วครับ เดี๋ยวเขาก็ตำเนาะ เหลืองได้ใจได้ขนาด <laughs> ดูจากเศษซากน้ำมันแตกต้มต่ำต้มต่ำอุตส่าห์โม้ไว้จัดดีครับ <laughs> คือน้ำจากที่เราปิดฝามันหยอดลงนะครับ แล้วมันก็เลยแตกตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ เอาละครับ เรียบร้อย จากนั้นก็เทน้ำมันออกครับ โอ้ ฟังเสียง ฟังเสียง สี่สี่สี่ ใส่แบบนี้เสร็จแล้วก็ใส่ฮะเอาน้ำปลาใส่เลยครับ ชิวเลย พอละ หอมมากครับขอบอก
ตอนนี้ชอบกินปลาร้า
แล้วหลังจากนี้แมลงวันทั้งหลายเลยก็จะบินมาที่นี่ที่เดียวแล้วครับบึ้ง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 มันเหมือนปลาเค็มครับ
ประชุมแล้วเนอะไอ้วะ
<laughs>
ผู้ใหญ่บ้านประชุมแล้วอ่ะ เดี๋ยวจะมากันละ
หอมขนาดเลยน้ำปลานะ
หอมเหมือนปลาร้าเลยอ่ะ
หอมเหมือนปลาร้าครับ
ต้องหาปลาร้ากินดีกว่า
นะครับ หมูทอดน้ำปลาสามชั้นทอดน้ำปลา เป็นเมนูที่ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันครับทำเนี่ย ว่าต้องทอดหมูให้เหลืองเสร็จแล้วก็ เทน้ำมันออกแล้วเอาน้ำปลาเข้าราดนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วไปเดี๋ยวเราไปตำมะพร้าวกันครับ
แล้วเนาะ มาละ
มาครับถึงเวลา <laughs> เราจะใส่พริกขั่วลงไปนะครับอันนี้ตำนี่เป็นสูตรของเมืองเหนือของเราเลย นี่
พริกขั่วกระเทียม
จากนั้นใส่กระเทียมเข้าไปหมดนะครับ
เยอะก่อนกระเทียม หมดนะคะ กับพริกขั่วก่อน
ตำกระเทียมกับพริกขั่วก่อน โอ้โหดู หอมพริกขั่ว ใส่ฮะดูนะดูหลังกล้องนะ เพิ่ม โอ้ใส่ฮะกินเผ็ดได้เผ็ดป่ะ พริกกิ๊กเอ็นอ่ะ
โอ้โหก็ลุงพูนหยอบไปคั่วแล้วอันก็ใส่หมดนะคะ
ฮะ ใส่ฮะในสายส้มตำครับ
กันละ
จากนั้นก็ตามด้วยนี่เลยครับ น้ำอ้อย <laughs> ใส่เลยก็
ได้เลย ใส่น้ำอ้อยก่อน
เดี๋ยวมันจะเหนียวนะ
มันเป็นยัง
ตำมาเลยเนาะ
ตามเอี้ย
โอ้โห จริงๆเพื่อนต้องถาก
มันทากก็จะทากแล้วปะมันต้องใจเขียงใหญ่แล้วก็มีดใหญ่
โคกมันโคกมันจะแตกนะครับ ใส่เยอะๆหน่อย แล้วก็นี่ควักเลย ควักแล้วคนคลุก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  จากนั้นก็ตามด้วยกะปิ ใส่นักก็ใส่ฮะ น้อยเดียวพอแล้วเนาะ
ในเบิร์ด
ใส่กะปิลงไป จากนั้นใส่หอมลงไปเลยครับ หอมแดง ถ้ามีไข่มีปลาป่นหรือว่าปลาแห้งปลาช่อนนะครับ ที่ย่างแล้ว สามารถเอาไปตำใส่ได้ครับ รสชาติจะดีมากแล้วใส่ฮะช็อกโกแลต ไวท์ช็อกโกแลต
สหายชอบนะไว้ช็อกโกแลตนะตั้งแต่ลุงพลยักกินมาเนี่ยนะ
<laughs> แสดงว่าลุงพูนยังกินมาแล้ว
ถุง99นี่ยังอยู่ถึงเดือนนึงเลยแล้ว
<laughs> ไปใส่นะครับ พอแล้ว
มันลำเทน่ะ กินไปกินไปตัวลุงพูนใส่ห้าติดไปอย่างละ
หัวเข้า เมื่อก่อนลุงพูนก็ไม่ได้กินเยอะครับผงชูรสนี่นะ
แต่มันอร่อยเลยนะยิ่งใส่ยิ่งลำเลยนะลุงพูน
เรียบร้อยแล้วได้ละเดี๋ยวอันนี้ใส่เข้าไป
ลุงพูนแปลงน้ำจิ้มกำนี้ได้ลำหาได้มั้ยเนาะ
ลำอยู่แล้วแหละ
เนาะ
แดงกว่าเรื่องเอาใส่เลย นะ
ส้มอ่ะน้ำอ้อยปอกะถึงกะ
โอ้โห
ฮะ น้ำอ้อยถึงกะ
ถึงแล้ว ถึงไหนถึงกันเปรี้ยวแน่นอนเดี๋ยวน้ำตาลใส่เอา
เรา
ถ้าเราใส่น้ำอ้อยเนี่ยมันจะหอมครับมันจะหอม
น้ำอ้อยเนาะ
หอมเยอะแยะมากมาย
ตำก่อนแล้วก็ใส่ปลาหาทีหลังฮะเดี๋ยวมันจะกระเด็นเนาะ
ใส่ปลาร้าตอนนี้ก็จะมีไข่ป่ะ
มันจะกระเด็นนะคะ
<laughs> เอาใส่เองเนอะ เอาตำมะพร้าว กินกับข้าวตอนครับ ตาไข่ตามันเนอะ อันนี้ตอนที่เปิดดูเที่ยงคืนนี่คือแบบ น้ำลายสอ <laughs> คนที่มันอยู่เมืองนอกเนาะ หากินยากมากเลยเนี่ย
น่ากินยากเนาะ อาหารเมืองเนาะ
อาหารเมือง
เหมือนเมื่อเนี่ยปีกมาหาพ่อหาแม่กำก็
แม่นแล้วครับขนไปแล้ว
กินขนาดเลย <laughs> ถ้าใครจะปีกบ้านกับปีกหน้าที่มันมีของกินเยอะๆหน้าเมษานี่แหละ
ครับ เรียบร้อยแล้วก็แส
อ๋อน้ำกระเด็น
โอ้โห ขตากล้องเรียบร้อยแล้วครับ
ฮันโดนแล้ว <laughs> ไปล้างไปล้างก่อนไปล้างก่อนไปล้าง
ทำร้ายร่างกายกันแจ้งความ ทำร้ายร่างกายกันปื๊ด
เข้าก่อนอ่ะ
โดนเข้านี่ครับ
โอ้โชคดีไปบุญรักษาค่ะ
บุญรักษาเนาะ
อ๋อรอลุงหุ่นไว้ละ
<laughs> โอ้ยแสบหน้าแล้วครับ <laughs> ตอนนี้ลูก
ไปล้างกันเลยไปล้างก่อนปิดกล้องไปล้างก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันยังละเอียดเตื้อ
เอาน้ำปลาร้าใส่เลย พอละกันเรียกพ่องเรียกพ่องออกพอละเคี่ยวเต็มปากก่อนยัง
นี่วะ นี่วะ มันต้องละเอียดกันได้เนาะโอเคลุงพูนไปล้างหน้าเด้อ
ต้องละเอียดก็ได้ โอเค
เอาปลาฮาใส่แล้วก็ น้ำปลาใส่ปรุงรสต่อไป อ้าว ไม่อย่างค่ะลุงพล
ลุงพูนจะมากินเนี่ย <laughs> โอ้
กินขี้ช้างเหรอ
กินขี้ช้าง
ขี้ช้างตากแห้งค่ะ
กินได้แต่กันเนี่ย อันนี้คือผมได้ยินเปิ้ลบอกมานะครับแม่ค้าที่เชียงแสนบอกมา ว่า ให้ใส่น้ำมันแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวใส่กระเทียมลงไปเจียว ไปใส่น้ำมันนักแต่แบบอมน้ำมันนี่หว่า
อ๋อ
เสียงดังนะ โต๊ะกระตากกระโต๊ะกระตาก นี่ครับใส่กระเทียม รอน้ำมันฮ้อนครับเนาะเอากระเทียมลงไปเจียวแบบนี้ว่ะเพื่อนว่า
โอ้ลูกละลูกละลูกละฮ้อนละฮ้อนละ
ฮ้อนละฮ้อนละ
ฮ้อนละฮ้อนละ
เจียวให้มันหอมหอม
ค่ะ หอมแล้วค่ะ
หอมแล้วเนาะ
ค่ะหอมแล้ว
ลองเหลืองหน่อยบ่
เอาใส่เลยกันลุงพล
ฮะก่อนเนี้ยมันจะเป็นนะเนี่ย
เออใส่เลยเดี๋ยวมันตึงสุกเลยกัน
จริงๆเป็นยีให้อันนี้กว่านี้มันห้องอย่างไรยีให้มันละเอียดกว่านี้อ่ะ แทบจะต่ำเลยเงี้ย
โอ้โหอ่ะ
ลุงพูนก็บ่เคยกินนะ
เออแดงแล้วแดงแล้วลุงพูนแล้วมันจะดำเนอะถ้ามันหีบใส่นะ
จากนั้นก็เอานี่ลงไปผัดไปคั่ว
กระเทียมจะดำ อีบ่าเนี่ยอีอย่างอะลุงพล
เนี่ย
เนี่ยด่ากันเนี่ย
แต่ว่าจริงๆก็ต้องเปิดผงกว่านี้นะ
เออเป็นผงอะ
<laughs> ก็ต้องฉีกฉีกแบบ
ว่าเนี่ยด่าน่ะ
เนี่ยกะ
<laughs>
<laughs> หอมแล้วเริ่มหอมแล้ว
แน่ใจว่ากินได้อะลุงพูน
กินได้ลุงพูนไปกินมาไข่มาอ่อยไก่นี่นี่
ไอ้ยังมาล่ำมาเหลือน่ะ ฮ่อ
<laughs> มา ทำไปมั่วๆเดี๋ยวครัวเอง
เออไม่ละควันลูกหูหูแล้วน่ะ เมาขี้โม้อยู่ฮะน่ะ
<laughs>
แน่ใจว่ากินได้นะ
อ้าว กินได้ลุงพูนไปกินที่นั่นมาเพิ่นเอาทอด
เอียกอะไม่เอียกอะ
อันนี้ จริงๆถ้าเป็นแผ่นเนี่ยเพิ่นเอาทอด โอเคเรียบร้อยละไปกินกันสุกละ
ไอ้ไหนถ้วยดอกเก่ามีไหน
<laughs> อ้าว เดี๋ยวยืมก่อนเดี๋ยวมาเฮ้อะเดี๋ยวมาคืน
เออขโมยถ้วยป่ะนะ
เดี๋ยวมาเฮ้อะ
ไอ้ยังก็มาเตรียมจะเนี้ยจะเนี้ยนะ
เรียบร้อยละสุกละ ไป มาครับท่านผู้ชมกินข้าวด้วยกันครับ
ค่ะ กินส้มตำกับหมูทอดเอาฮ้อนนะลุงพลเอาช้อนตักมา มันฮ้อน
ไข่ไปนึ่งเข้ามาเมื่อไรเนี่ยฮ้อนก็ฮ้อน
ว่าไปอุ่นข้าวตะเกียกินข้าวฮ้อนๆมาเอา
<laughs> ไป
ค่ะมากินตีกันค่ะ
กระติกมางามได้ เปิ้นว่าเอาเข้ากล่องไงวะ พูนเอาเข้ากล่องมาวางไงวะกล่องเข้ามันจะได้อรรถรสกี่ข้าวนึ่งอ่ะ
อ๋อ
รู้สึกว่ามันจะมาบดบังจังหวะนี้
เอาลงแล้วเออ ส้ม ส้มจิ๊ด
ตอนนี้เปียไปเก็บไก่ไปเลี้ยงไก่อยู่ มาแวบเดียวแล้วก็หายไป
โอ้ยเปี้ยไปหาพักอันนี้พักอะไรอย่างก่อนน่ะลุงพล
อันนี้คือหญ้าตดหมา
ยาตดหมาค่ะนี่
ทางใต้เขาเรียกหญ้าตดหมู มีภาคกลางแล้วห้องเหมือนเปิ้ล
มีกลิ่นนะ
เหมือนพังละลองกินมาแต่
หยอดมันมามีกลิ่นเลยนะ
หญ้าตดหมา
กลิ่นมันออกตรงไหนอะตรงดอกมันก่อน
ตรงนี้แหละลองยียียีกะใบมันยังไม่ทันแตกเอา
อ๋อ
ลองดมดู เหมือนพังละเลย มันจะช่วยในเรื่องของท้องอืดแต่ว่ามันจะขมกว่าชะอม
กินกับ
หมูนี่เอาแบ่งไว้ให้เปรี้ยวละ
ท่าน ภารกิจใหญ่เลยพี่อ่ะ เดี๋ยวฝนจะมาหีบเก็บไก่ก่อน
ไปเก็บไก่ก่อน แต่เปรี้ยวก็บอกว่ากินข้าวละกินเตอร์ตัวเขากินเตอร์แบบ
ของโปรดใส่ฮาเลยหมูทอดน้ำปลา
ปกติหมูทอดน้ำปลาเนี่ยมันจะกินกับ กินข้าวสวย จิ้มน้ำจิ้มแจ่ว
ค่ะฮะ
แต่เรามากินกับตำมะพร้าวนะสุดยอดแล้ว
ชอบกินกับข้าวเหนียวนั่นแหละอร่อย
เนี่ยใช่ฮะจริงๆอันเนี้ยมันดีอ่ะ มันดีอ่ะเนี่ยมันทำแบบนี้
แล้วลุงพูนอย่างเนี้ยมาบอกเปิ้ลอย่างมันจะเกิดกินดู
ที่ลุงพูนหันต้นขายนะมันยืดมันเหี่ยวมันเป็นแบบนี้แหละมันเป็นผงเกลือเป็นผงเนี่ย
แล้วเปิ้ลเคยกินเหรอ
สาหร่ายน้ำจืดละ เคยกินกัน
ก็บอกแล้วว่ามันเคยกิน
มันก็กินก็กินให้ได้
ยังเด้อ ฝีมือลุงพูนมาเอา
เดี๋ยวพาไปกินที่เชียงแสนที่มันทำเสร็จแล้ว
เวลากินแบบนี้แล้วเราไปกินของแต้อะ มันทับมาได้
ไปได้
คือเรามากินของลุงพูนที่ลุงพูนมาย่างฮือ แล้วอ่ะมันมาเหมือนเปิ้ลไง
กินได้อยู่
พอเราจะไปกินของคนอื่นเนี่ยเฮ้ยมากล้ากินเฮ้ยวันนั้นมันมาลำอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวเราไป กินของ อย่างก็เปิ้ลท้องอย่างก็
original แต่อูภาษาอังกฤษได้นะเดี๋ยวโดนแฮกช่อง
มันได้นะ คราวแล้วน่ะพอ chicken underwater แน่นอนเลยอะแน่นอน
แน่
<laughs> แน่นอนเลย
แน่นอนเลย ป้าดไปอีสานโหลด มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันจ้า
พอลุงพูนเอาภาษาอังกฤษขึ้น หน้า คลิปไง
คุณอุตส่าห์เขียนเป็นภาษาไทยนะ Chicken under water อ่ะ
เออนะอู้ภาษาอังกฤษอ่ะโดนแหกเลย
เป็นเรื่องละ
อร่อยค่ะ อากาศร้อนๆแล้วกลิ่นส้ม
ร้อน อากาศก็ร้อนคนก็ร้อนอะไรก็ร้อน กินประพางครับน้ำฮ้อน
เข้าก่อน
ตายแล้ว
แต่เนาะคือ แต่มันก็ใช้ชีวิตมาแบบนี้กัน ทุกพื้นที่ไง
ชอบเวลาหน้าฮ้อนแปลกอยู่เหมือนกันครับนี่อย่างต้องจะต้องกินแบบเปรี้ยวๆกินแบบเผ็ดๆแล้วก็ร้อนๆเนี่ยกินหน้าร้อนเนาะ
งงกะ
แปลกเนาะ
อร่อย มันอร่อย อู้ได้คำเดียวว่ามันอร่อย
อร่อยหรือว่าลำ
ลำ
เป็นยำมกนี่นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเมี่ยงคำ เสร็จแล้วก็เอากุ้ยครับ อ๋อทอโรต่างเฟืองครับพี่น้องเหย อ๋อ ป๊าดยังไงละบัดนี้ <laughs> กินไก่น้ำโขงกำเดียวได้เป็นคนทางปุ้นไปละ น้ำโขงนะผมห้องน้ำของแหละ
น้ำของ
วันนั้นไปลุงพูนก็บอกน้ำโขงน้ำโขง <laughs> หมู
คือคนในพื้นที่บนห้องแถมยางแล้วคนนอกพื้นที่บนห้องแถมยางเนี่ย
คนในพื้นที่นะเป็นห้องน้ำของ
อืม
น้ำโขงมันไหลลูกจีนไหมแห้งขนาดนั้นเร็วนี่ หินพุดขึ้นมาโอ้โห สักวันคุณจะไปเอาเครื่องนี่ไปหาทองคำ มีเรือสำเภาสำราญโผล่แถวนั้นหัวน่ะเรือโบราณอ่ะ
มัน เปิ้นหันข้าวคะแห้งบ่หันทรายแล้วลุงพูน
หมูทอดน้ำปลาอร่อยครับ
อร่อย ต้องสามชั้นด้วยนะคะสายฮาชอบกิน
น้องรับพอถึงว่ะ
สามชั้น หนังมันเนื้อ ถ้ามีกระดูก สี่ชั้น
สี่จันเหรอเป็นอพาร์ตเมนต์แล้วเนาะ สี่จัน
ลงจอดรถกะ
ลงจอดรถ เนี่ยมีใครเคยกินมั้งครับ หญ้าตดหมาหรือว่าหญ้าตดหมู
สายฮายังไม่เคยกินด้วยแต่ตั้งบ้านสายฮากินอยู่แต่ว่าสายฮา
ลองดูครับ
ยังมากินด้วยยังมาลองด้วย
ลองเลย ลองแล้วจะรู้ว่ามันเหม็น
มีอย่างหื้อล่ะ
<laughs> ความอร่อย
อันเนี้ยหอมขนาดผักชะอมน่ะ
ผักอมเหรอ ถามว่าผักชะอมไหมลูกมาหันไปอมสักคนเกี้ยวเกี้ยวคู่คนอ่ะ
อร่อยนะเนี่ย เอามา มาจะลองกินสักกำมันเป็นยังไงอ่ะ มันหมอกได้อ่ะมา
อ่ะ
กินใบมันนี่มันก่อน
เอายำเหมือนเตาให้ลำครับ
ข้าวฮ้อนๆนี่ กินนะครับ
กินนักอะ กินนักๆปันใหญ่ปันถุง
เวลาเอาปั้นเนี่ยมันนุ่มไง
เพราะฉะนั้นเวลากินก็กินกับข้าวเย็นครับ
มันมาล้อม อุ่นเข้าเนี่ยค่ะล้อม
สหาเวลาข้าวติดมือจะได้
<laughs>
มีข้าวเหนียวเนาะ หมูทอดน้ำปลา ลำอยู่
ส้มค่ะ
ต้มเฮา หอม
อันนี้มะพร้าวส้มนะคะ มะพร้าวมันมีหลาย
ผางว่ามะปรางนะครับ
ส่วนใหญ่ คนบ้านๆอย่างเราเนี่ยจะกินมะพร้าวส้มกันเนาะ
ครับกินมะพร้าวส้มครับ
มะพร้าวหวานนี่รสชาติจะจืดค่ะ มันล้ำ
มันก็แล้วแต่คนชอบครับ แต่เวลามะพร้าวหวานเนี่ยลุงพูนกินแล้วมันชอบไอ ไปยางตรง
ใส่ห้าก็กินละ
หัวมันนะครับเวลาเรากัดมันปุ๊บมันจะคันคอ
มะพร้าวหวานนะรสถ้าเป็นแก่นแบบนี้นะคะลูกแบบนี้นะจืด มันมีรสชาติเลยเอามาตำกับมาลำแบบ มันต้องมะพร้าวเปรี้ยว
มะพร้าวส้ม
มะพร้าวส้ม
มันมีแหมมะพร้าวนะครับเหนือเพิ่นจะฮ้องว่ามะพร้าวกำปอ
อ๋ออ๋อ
มะพร้าวกำปอก็คือจะเปรี้ยวก็ไม่เปรี้ยวจะหวานก็ไม่หวานพอดีพอดีนะ
อืม
เอาอมส้มอมหวานครับ
อืม ก็พยายามปลูกเยอะๆอยู่เต็มสวนอยู่เนาะ ทุกอย่าง
ครับ
อันไหนที่ใส่ห้าชอบใส่ห้าจะปลูกหมด
ก็อย่างที่ผมบอกนะครับปลูกมะพร้าวไว้ติ่งข้างในโน้ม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 อยู่ฮักแควะแล้วก็ไปซื้อมา <laughs> ซื้อมาปลูกใหม่
ว่าไป
<laughs> ปลูกใหม่กันโน้มแบบโน้มโน้มโน้มหักกันซื้อมาปลูกใหม่ <laughs> สาหาปลูกมะพร้าวมา10 ปีบ่เคยได้กินเลยครับ
ว่าไป กำลังปลูก4 ปีนี่
<laughs> อ๋อครับ
ต้นเต้าเม็ดเดียว
<laughs>
<laughs> มันแค่นเหมือนเจ้ามันนะคะ
อ๋อ
เจ้ากับตัวน้อยกันดู
เดี๋ยวจะลาท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวขอกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับที่ยังเป็นห่วงกันยังให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ หลังจากแฮกโดนแฮกช่องไปลุงพูนก็กลับมาทำวิดีโอแล้วกลับมาทำคอนเทนต์เหมือนเดิมครับผม 100% นะครับตอนนี้ แต่ว่าร่างกายเนี่ยจะบัดร้อยครับ <laughs> ก็ไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้ดีกว่าเนาะ
ค่ะ
สำหรับวันนี้ผมแล้วก็แสฮาแล้วก็อุ้ยเปี้ยที่ไปเก็บไก่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ขอบคุณจัดนักขอบคุณจัดหลายครับ ขอบคุณบ่ได้บ่มีอย่างฮื้อ ที่ไม่ฮื้อก็ขอกินยั่วๆนะครับ